Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาดูการใช้คำว่าเคยในภาษาอังกฤษค่ะ พูดว่าอะไรได้บ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ สอง แบบนะคะ ก็คือแบบที่ หนึ่ง การใช้เป็น used to แบบที่ สอง ก็คือการใช้เป็น have หรือ has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ค่ะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือการใช้ used to นะคะ ที่แปลว่าเคย แต่ว่า used to นะคะ เราจะใช้ในการพูดถึงกิจวัตรประจำวันที่เคยทำในอดีตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เป็นการกระทำที่เราเคยทำในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เราจะใช้เป็น used to นะคะ โครงสร้างก็จะเป็น used to ตามด้วย verb infinitive นะคะ verb infinitive ก็คือกริยาที่ไม่มีการผันใดๆนะคะ ไม่มีการผันตามประธาน ไม่มีการเติม s หรือ es ไม่มีการเปลี่ยนรูปไปตาม tense ช่อง สอง ช่อง สาม แบบนี้นะคะ ก็คือจะใช้เป็น verb เพียวๆ ไม่มีการผันใดๆ เขาเรียกว่าเป็น verb infinitive นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ She used to live with her grandma when she was young. เขาผู้หญิงนะคะ เคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้เป็น used to บอกว่าเคยอาศัยอยู่นะคะ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ เป็นกิจวัตรเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับยายช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ตอนเมื่อยังเป็นเด็กนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เป็น used to นะคะ ในการบอกว่าเคยนะคะ ประธานนะคะก็คือ she ตามด้วย used to นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ตรงนี้นะคะ ก็คือคำว่า live ที่แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่า verb infinitive ตรงเนี้ยเราไม่มีการผันใดๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น verb infinitive ถ้าตามปกติเนี่ย ประธานเป็นเอกพจน์กริยามันต้องมีการเติม s หรือ es ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย used to นะคะ เขาต้องตามด้วย verb infinitive นะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องมีการเติม s หรือ es ใดๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคปฏิเสธกันบ้างนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเขาผู้หญิงเนี่ยไม่เคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กนะคะ เราก็จะใช้ didn't นะคะ วางไว้หน้า used to นั่นเองค่ะ เป็น she didn't used to live with her grandma when she was young เขาผู้หญิงเนี่ยไม่เคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นปฏิเสธเราก็เอา didn't มาไว้ข้างหน้า used to ได้เลย แต่ระวังนะคะ used to ตรงนี้เราไม่ต้องเติม d เข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่า verb to do ตรงนี้นะคะ เขาจะตามด้วย verb infinitive นะคะ ดังนั้นเนี่ย used to ของเราไม่ต้องเติม d ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคคำถามกันบ้างค่ะ ถ้าเราจะถามว่าเขาผู้หญิงเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กไหม เราก็จะเอาคำว่า did มาไว้ข้างหน้าประโยคค่ะ เป็น Did she used to live with her grandma when she was young?
เขาเคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กไหม เห็นไหมคะ เราเอา did มาไว้ข้างหน้าถ้าทำเป็นประโยคคำถามนะคะ ส่วน used to ไม่ต้องเติม d เข้าไปแล้วนะคะคำตอบก็คือจะตอบได้ สอง อย่างก็คือใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมคะ เขาเคยอาศัยอยู่กับยายเมื่อตอนเด็กไหม ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes she did เห็นไหมคะ ถาม did ก็ตอบเป็น did นะคะ yes she did แต่ถ้าไม่ก็ตอบเป็น no she didn't no she didn't นะคะ didn't ก็มาจากคำว่า did not นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเคยแบบที่ สอง กันบ้างนะคะ ก็คือการใช้ have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ จะคุ้นๆเลยว่า have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ก็คือ present perfect tense นั่นเองค่ะ การบอกว่าเคยโดยการใช้ present perfect tense นะคะ จะเป็นการบอกว่าเคยที่เป็นประสบการณ์ที่เคยทำมาก่อนค่ะ โครงสร้างประโยคก็จะเป็นประธานตามด้วย has หรือ have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ He has eaten Japanese food before. เขาผู้ชายนะคะเคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อน เป็นการบอกประสบการณ์นะคะว่าเคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อน ดังนั้นเราจะใช้เป็นแบบที่ สอง ก็คือ have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม นะคะ ประธานนะคะก็คือ he ตามด้วย have หรือ has ตรงนี้นะคะประธานเป็น he she it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์มีคนเดียวเราจะใช้เป็น has นะคะ He has แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ก็คือ eaten นะคะ eat ช่องที่ หนึ่ง ate ช่องที่ สอง eaten ช่องที่ สาม นะคะ He has eaten Japanese food before. เขาเคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อนนั่นเองค่ะ ถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็น He hasn't eaten Japanese food before. เขาผู้ชายไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อนนะคะทำเป็นปฏิเสธนะคะ ก็ใช้เป็น hasn't หรือ has not นั่นเองค่ะ หรือจะพูดอีกแบบก็ได้นะคะ เป็น He has never eaten Japanese food before. เขาผู้ชายไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อน ใช้เป็น has never ก็ได้ค่ะ ถ้าทำเป็นประโยคคำถามนะคะ เราจะเอา has มาไว้ข้างหน้าประโยคนะคะ เป็น Has he eaten Japanese food before? เขาผู้ชายเคยกินอาหารญี่ปุ่นมาก่อนไหม ถ้าเคยก็บอกว่า yes he has ถาม has ก็ตอบเป็น has นะคะ ถ้าไม่เคยบอก no he hasn't hasn't ตรงนี้ก็ย่อมาจาก has not นั่นเองค่ะ สรุปก็คือการใช้เคยนะคะ ในภาษาอังกฤษมี สอง แบบหลักๆ ก็คือเป็น used to กับ have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม นะคะ ถ้าเป็น used to เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำที่เคยทำมาช่วงระยะเวลาหนึ่งในอดีตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ส่วนแบบที่ สอง have หรือ has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม จะเป็นการพูดถึงประสบการณ์ที่เคยทำมาค่ะ โครงสร้างก็จะเป็นประธานตามด้วย have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ค่ะ
ฝากกดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้หน่อยนะคะ